สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ วัตถุดิบในการทำไส้แอดมินขึ้นไว้ให้ เราจะเริ่มจากการทำไส้นะคะ นำไชโป๊หวานล้างทำความสะอาดหลายๆรอบนะคะ บีบให้แห้งแล้วนำไปปั่นให้หยาบๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่หม้อ เทน้ำให้ท่วม ต้ม จนน้ำแห้งนะคะ ต่อไปเราจะทำการผัดไส้ ใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมลงไปผัดให้นิ่ม แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอม จากนั้นก็ใส่น้ำตาล มะพร้าว ใส่แบะแซ ใช้ไฟกลางนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลมันละลายแล้วก็เหนียวข้น ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นก็นำไชโป๊ที่เราต้มจนน้ำแห้งแล้วใส่ลงไป ใส่หมูบดที่เรารวนแล้วลงไป ผัดจนน้ำแห้งน้ำพอแห้งแล้วเราก็นำพักไปให้เย็น จากนั้นก็คลุกด้วยถั่วแล้วก็มาปั้นเป็นก้อน ต่อไปเราจะทำส่วนของแป้งนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แป้งมันลงไป แล้วก็แป้งถั่วเขียวค่ะ จากนั้นก็ใส่กะทิ ใส่น้ำสะอาดลงไป จากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ จนแป้งละลายดีไม่เป็นก้อน จากนั้นพักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ต่อไปเราจะทำการนึ่งนะคะ แล้วก็เอาแป้งใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่ไส้ แล้วก็ม้วนให้เป็นตัวสวยงามแบบนี้ค่ะ วางออกมาสวยงาม จากนั้นก็จัดจาน โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็ผักสดที่เราชอบนะคะ